เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้จะดูกล้องไหนก่อน สู้ๆ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
พอแล้ว ถ่ายขึ้นมาขออนุญาตถ่ายให้ทุกคนถ่ายขึ้นมาเดี๋ยวหนูจะก้มหน้าเซลฟี่ให้นะคะ โอเค ใครอยากเซลฟี่เดี๋ยวเจอกันตอนหลังเลิกคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งขอบพระคุณมากๆต้องขออนุญาตด้วยนะคะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเราร้องเพลงทั้งถือไม้ทั้งจับอันนี้ทั้งบ่ได้ตัว บ่ได้เห็นผู้ใดเลยคอยถ่ายตะรูป นะคะเนาะเราแบบว่าเอาเอาคนละครึ่งคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งมาใช้นะคะแฟร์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 
อู้หู ไปตามเพลงนี้เลยใช่ไหมนี่
ได้อะไรนะ
แบ่งครึ่ง
ได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะ
ลองให้พี่น้องฟังดู
คนละครึ่งไง
เออยังไง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกับนัดครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัดห้าร้อย
เอ๊ะ จริงๆแล้วมันต้องไล่ตังค์ดิ เอาอีกแค่รอบก็น่ะเพลงนี่
ไม่ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งละผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัดห้าร้อย แบ่งครึ่ง
เอาละ ค่ะ แฟนแฟนอยู่คนละที่ วันนี้วันนี้แฟนไม่มาวันนี้โสดค่ะ
โสด วันนี้โสดอย่างเดียวไม่ใช่นะ
อะไร
โสดลูกติด
นี่แหละมันบอดีมองนี่ละโสดลูกติดเนี่ยนะ โสดแค่สองชั่วโมงนี่แหละนอกนั้นก็คือ เหมือนเดิม ตอนนี้กำลังดูไลฟ์สดหรือว่าเช็คอยู่
ขอเสียงคนโสดเฉพาะวันนี้หน่อย
อยู่นี่ป้าแม่มีแต่คนโสดเด้
เป็นยังครับ
มือนี่มามือนี่นี่บ่โสดธรรมดา
เป็นยังครับ
แอบว่าโสด แล้วก็ยังมักเด็กหน่อยต่างหาก ขอเสียงคนที่ชอบกินเด็กหน่อยจ้า ผลงับเลย
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า